สวัสดีค่ะ
ดีครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับว่าไงนะฮะ
นั่งได้เลยใช่ไหมคะ นั่งได้เลยใช่ไหมคะ
นั่งได้เลยฮะเก้าอี้ของจริงนั่งได้ไม่ล้มไม่อะไรใดทั้งสิ้น ก่อนที่จะมานั่งกันอยู่ตรงนี้เราได้ พินิจพิจารณาวิธีการแต่งตัวแล้วก็ถามว่าจะใส่เสื้ออะไรเธอบอกว่าเธอจะใส่เสื้อตัวที่เธอออกแบบเองเสื้อตัวนี้เชื่อไหมฮะ ว่าเธอออกแบบเองขอเสียงปรบมือหน่อยขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะ ไม่ความจริงแล้วลายผ้าอะไรสวยอยู่แล้วออกแบบก็นิดหน่อยเองค่ะ
เลยครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่จบอยู่แค่นั้นใช่ไหมฮะจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ใส่ที่เป็นกระโปรงเนี่ยเป็น
อันนี้เป็นเสื้อค่ะ
เป็นเสื้อแล้วทำไมไปใส่เป็นกระโปรงแล้วฮะ
เป็นเสื้อ เพราะว่ากระโปรงตัวนี้กลัวนั่งแล้วโป๊แล้วทั้งบ้านเห็น <laughs> ก็เลยเอามาคุมไว้นิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยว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 เป็นเสื้อไปใส่เป็นกระโปรงได้ไง
ก็มันเป็นเสื้อที่แบบเสื้อคลุมที่บานๆมากอะค่ะ
เอาอย่างนี้
ช่วงนี้ก็
ช่วยช่วยถอดออกได้ไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นแขนเสื้อ
ต่อไปนี้พิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์จะถอดกระโปรง
<laughs>
ว้าวใช่ไหมล่ะฮะเพราะเพราะแบบอ่าแล้วแล้วแล้ว
ใช่ใช่ถอดเสื้อดีกว่าถอดเสื้อ
ถอดเสื้อถอดเสื้อก็ได้ถอดเสื้อแล้วเดี๋ยวเราวางไว้บนตักจะได้ไม่โป๊
ค่ะ
ดูซิว่าเป็นเสื้อได้ยังไง
ค่ะอันนี้ก็เป็นแขนเสื้อ
อ๋อ
นี่เป็นแขนแต่ช่วงนี้จะเป็นคอเสื้อ
<laughs>
<laughs> แล้วนี่ก็เป็นกระดุมที่หน้าเสื้อ
อ๋อแล้วเป็นกระดุมที่หน้าเสื้อ
เป็นกระดุมค่ะเป็นกระดุม
แล้วแล้วทำไมถึงคิดว่ามันจะโป๊โป๊เหมือนกับกระโปรงตัวนี้
เพราะว่าเวลานั่งแล้วหมูเป็นคนไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ก็จะ
เดี๋ยวผมจะระวังให้ก็แล้วกัน เดี๋ยวดูสิ
เอออันนี้ค่ะ
โอ้โถสวยออกเห็นไหมแม่
เป็น ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววางไว้บนตักก็ได้นะฮะถ้าถ้ากลัวว่าตัวจะจะจะไม่ระวังนั่งตรงนี้ก็ได้เห็นบอกว่าไม่ไม่ทราบว่าทำไมถึงบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่สวยก็ไม่ทราบ
ค่ะ ก็ฝังใจมานานมากแต่เด็กๆเด็กๆนี่หมูเป็นคนขี้เหร่มากเลยค่ะแล้วแบบ
เลยฮะ
จะมีน้องสาวแล้วใครๆก็จะชมแต่น้องสาวสวยสวยแล้วก็ ตอนพอตอน ป้าเนี่ยจะให้ตักบาตรทุกวันเลยตอนนั้น
อ่า
ป้าให้ตักบาตรแล้วตอนเช้าหมูก็จะไปตักบาตรแล้วก็จะอธิษฐานกับพระว่าก็ยกบาตรมาบอกโตขึ้นขอให้สวยขอให้สวยอะไรอย่างเงี้ย
ว่า นี่แล้วปรากฏว่าก็สวย
<laughs> ก็
มีหมายความว่าคุณหมูมีน้องสาวสวยกว่านี้อีกเหรอ
หน้าเขาแบบเป็นไทยๆที่แบบคมขำ แล้วก็ผมเขาตรงๆก็
โอ้โหเสียดายเราไม่มีรูปนี่เรามีน้องสาวสวยกว่านี้อีกบอกว่าเป็นผู้ที่เวลาเข้าฉากทีนี่จัดไฟกันนานเลยใช่ไหม
จัดไฟใช่ไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าเขาเขาก็ช่วยช่วยกันสุดฤทธิ์ช่วยให้ให้ดูสวยให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เชื่อเลยว่าทำไมสามารถที่จะคิดได้ว่าตัวเองไม่สวยสวยไหมฮะ ตบมือหน่อยดีไหมฮะ นี่คือ <laughs> ผมแบบขอเสียงตบมือเรื่อยๆหน่อยความว่าบางทีพูดแล้วพูดไปอย่างนั้นเองถ้าตบมือนี่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นไงฮะ
อ๋อ
มั่นใจอย่างฮะ
<laughs> บอกให้เขาตบเขาก็ต้องตบสิคะโดนบังคับ
ไม่ใช่ ไม่เอาไม่อ่าเห็นไหมไม่ได้เรียก ไม่ไม่ได้เรียกเลยไม่ได้ไม่ได้ขอให้ตอบเขาตอบเองเห็นว่า
อืมเห็น
ปรากฏว่าสวยในระดับที่เคยประกวดนางงามมาแล้ว
ค่ะก็เคยประกวดก็ด้วยเหมือนกันตอนตอนช่วงประกวดเนี่ยพอได้ตำแหน่งมาเสร็จพวกนักข่าวอะไรก็จะพูดว่าไม่สวยได้มาได้ยังไงบังเอิญเราได้ยินไงก็เลยยิ่งฝังใจเข้าไปใหญ่เลย
ตอนแรกเห็นบอกว่าประกวดโดยที่ที่ส่งตัวเองเข้าประกวดใช่ไหม
ใช่อยากประกวด <laughs> คือแบบว่าหมูเป็นคนชอบ ชอบดูมาตั้งแต่เด็กๆค่ะช่วงนางสาวไทยที่เขาประกวดตั้งเริ่มเริ่มปีแรก
ฮะ
ทศวรรษหลังๆเนี่ยค่ะ
ฮะ
ก็จะเริ่มดูตั้งแต่ปีนั้นคือจะชอบก็พอมีประกวดนางงามปุ๊บเนี่ยหมูก็จะเปิดทีวีดูแล้วก็จะนั่งไม่ไปไหนแบบสนใจมาก
อืม
แล้วเขาก็จะประกาศเรื่องสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยสามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหกแล้วที่บ้านหมูเนี่ยเป็นร้านตัดชุดวอร์มก็จะมีพวกสายวัดอะไรพวกนี้ด้วยหมูก็
อืม
สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหกไหนวัดดูซิเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ก็จะแบบไปหยิบสายวัดมาวัด ก็ลดลงมาหน่อยก็ใช้ได้
เลย เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่แล้วตอนนี้ตอนนี้วัดได้เท่าไหร่ผมต้องหลอกถามเลยละฮะ
ตอนนี้ก็อ้วนอ้วนขึ้นมาหน่อยอ้วนขึ้นมาหน่อยแล้ว
อ้วนขึ้นเป็นเท่าไหร่ฮะ
ค่ะเป็นสามสิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบเจ็ดซึ่งเมื่อก่อนประมาณช่วงนั้นหมูยังเด็กอยู่ก็สามสิบสอง
สอง
ยี่สิบห้า สามสิบหกเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ในสัดส่วนที่
อยู่ในสัดส่วนนะคะตอน
แล้วส่งตัวเองเข้าประกวดเนี่ยหมายความว่าไม่ได้มีสายสะพายที่เขา
ไม่มีสายสะพายเพราะว่าการประกวดครั้งนี้ไม่ไม่ไม่ใช้สายสะพาย
ไม่คือไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะค่ะก็ทุกคนก็ไม่มีสปอนเซอร์ทุกคนหมูหมูสอบถามดูแล้วว่าต้องใช้อะไรต้องใช้อะไรบ้างเขาก็บอกไม่ต้องมีสปอนเซอร์ไม่ต้องอะไรงั้นมาตัวเปล่าเปล่าได้เลย
อ๋อเหรอฮะ แต่ต้องใส่เสื้อฮะ
อ่าต้องใส่อะไรนะ
<laughs> ตัวเปล่าต้องบอกตัวเปล่าเนี่ยใส่เสื้อใส่เสื้อมาด้วย
เอาใส่เสื้อไปใส่เสื้อไป
ปรากฏว่าในปีไหนไม่ทราบที่เข้าประกวดนางสาวไทย
ปีคุณหญิงภัสราพร
คุณภัสราพรชัยมงคล
ค่ะ ค่ะ
พวกเราจำเธอได้ป่ะไม่ทราบ จำไม่ได้จำไม่ได้เดี๋ยวดูภาพกันแล้วกัน
ค่ะ
ปีคุณภัสราพรชัยมงคลคุณพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์เข้าประกวด ด้วยชุดนี้ครับเชิญครับ มาเลยครับนี่ฮะตอนนั้นหมายเลขอะไรครับ สวยออกด้วยอ้าว
ไม่สวยเลยไม่สวย
ทำไมทำไมถึงไม่สวย สวยออกทำไมละ
ปิดไปเลยค่ะปิดไปเลย
ปิดไปเลย ผมจะให้ดูรูปร่างด้วยอ่าปิดเลยฮะ ผมว่าดูดีออกดูเอาดูดูรูปร่างเอาดูรูปร่างอีกนิดหนึ่งเขาเขาปิดผมเปิดใหม่ก็ได้อ่ะ มาดูนี่ฮะนี่นี่คือการเข้าประกวดหลายคนที่ยืนในปีหลายปีที่ผ่านมานะฮะ
แย่เลยค่ะ
และในที่สุดก็ได้ได้ตำแหน่งมาแต่ว่าคงจะไม่สำคัญเท่ากับ การเข้าสู่การเป็นนักแสดงว่างั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเข้าประกวดตอนนั้นดูเหมือนว่าจะได้รับเสียงคัดค้านจากคุณพ่อใช่ไหม
ก็ไม่ไม่ คือหมูทำอะไรเนี่ยหมูจะไม่ค่อยได้บอกบอกพ่อเท่าไหร่เพราะว่า แล้วเขาก็จะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยถามไม่ค่อยซักอะไรมากกว่าเพราะว่า หมูเป็นพี่สาวคนโตแล้วหมูทำอะไรเนี่ยหมูมีความรับผิดชอบในตัวเองสูงทำหมูจะทำแต่ในสิ่งที่ดีไม่เคยทำอะไรที่เสียหายให้ทางบ้านได้เดือดร้อนก็
อืม
หมูคิดว่าการประกวดมันก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรแต่เราอยากไปประกวดแต่ถ้าเราขอเนี่ยเขาคงจะแบบไม่เห็นด้วยแน่นอนอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ
แน่นอน
พอจัด
ไปประกวดก่อน
ไปประกวดก่อนแล้วค่อยบอกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยหิ้วกระเป๋าออกจากบ้านแล้วก็ก่อนออกจากบ้านก็ป้า หมูไปประกวดนางงามนะเดี๋ยวคืนนี้โทรมาอะไรอย่างเงี้ย
บอกป้าหนูไปประกวดนะครับ
เดี๋ยว ไปประกวดนางงามนะเดี๋ยวโทรคุย
แล้วป้าป้าว่าไง
ป๊าป๊าก็ ก็หมูก็ยังไม่ไม่ไม่ฟังคำตอบอะไรหมูก็ออกไปเลย
เออ
ออกไปเลยแล้วพอกลางคืนปุ๊บ ก็จะโทรมาบอกเขาตอนนั้นไปเก็บตัวที่เชียงใหม่ก็จะโทรบอกเขาว่าป๊าตอนนี้หมูอยู่เชียงใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยมาประกวดนางงามให้คุยกับพี่เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ก็ช่วยคุยมาอยู่เชียงใหม่จริงๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงที่แบบว่าตอนช่วงเก็บตัวเนี่ยก็จะมีนักข่าวมาทำข่าว ก็จะมาทำข่าวกล้องกล้องก็จะมาจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมูก็จะพยายามเข้าหากล้องแล้วโบกมือโบกไม้ให้
บอกให้ป้าได้เห็น
ให้ป๊าให้ป๊าเห็นว่าป๊าดูนะคืนนี้หมูออกข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กลับไปปรากฏว่าโดนด่าแบบ
ไม่โดนตอนกลับกลับไปก็ไม่โดนเพราะเพราะว่าได้ตำแหน่งกลับไปด้วยตอนนั้น
เลยฮะ อ๋อตอนนี้ได้กันเลยกลับไปด้วย
ได้ตำแหน่งกลับไปด้วย
อันเนื่องมาจากว่าครอบครัวมาจากเอ่อ
คือป๊านี่เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนแล้วพูดไทยไม่ชัด
ฮะ แล้วแล้วท่านด่าเป็นยังไง
ก็ด่าเขาก็ด่าได้อยู่คำเดียว
ด่าว่าไง
เขาด่าไอ้เชฟไผ่กุ้ย
แปลว่าอะไรนะ
แบบแปลว่าอะไรหมูก็แบบเวลาป๊าอารมณ์ดีๆหมูไม่ถามป๊าเชฟไผ่กุ้ยแปลว่าอะไรป๊าก็ ไม่ไม่พูด
ไม่ต้องแปลเป็นคำด่ากันแล้วกันนะอย่าไปสนใจ
ไม่ต้องมา เป็นคำด่าก็แล้วกันใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ประสบความสำเร็จกระทั่งทุกวันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของการประกวด
ค่ะ
คราวนั้นมาแล้วตอนนี้ป้าว่าไงฮะ
ค่ะ ตอนนี้ป๊าก็ ไม่ไม่ว่าไงก็เฉยๆยิ้มกรุ้มกริ่มกลับไปบ้านยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าไง ภูมิใจไหมที่ที่ลูกสาวประสบความสำเร็จ
ไม่ได้ถามเขานะว่าภูมิใจหรือเปล่าคงจะ ไม่รู้สิป๊า
ปากถามมาตรงนี้เลยนะฮะทุกวันนี้เชิญเธอมาในฐานะที่เธอเป็นดาราสวยนะครับแล้วก็มีความสามารถในการแสดงในระดับยอดเยี่ยมทีเดียวเเรานัดแนะเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของแฟชั่นหน้าร้อนว่างั้นนะครับนัดแนะให้เธอไปถ่ายแฟชั่นชายทะเลโดยที่เราหยิบเพลงเอาเพลงจากอัลบั้มชุด Breathless ของ Kenny G นะครับซึ่งเป็นอัลบั้มขายดีเป็นอันดับสองรองจากอัลบั้ม Bodyguard นะครับตามชาร์ตของ Billboard และเพลงเพลงนี้เป็นเพลงบรรเลงเพลงแซกโซโฟนของ Kenny G ประกอบการเราไปคุ้ยเสื้อผ้าขุดคุ้ยเสื้อผ้าของคุณหมูจากตู้ของเธอเองเลยนะฮะ